แต่พอมาดูเรื่องเวชระเบียนดูเรื่องการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่โรคที่ทำให้วิกฤตไม่ว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ หรือโรคกระดูกพรุน มันก็จบนะครับก็คือเป็นเท็จ ทำเรื่องเท็จกัน โยนคำถามไปที่พี่น้องประชาชนว่าถ้าคุณทักษิณจะขอใช้สิทธิ์ ในการไปติดคุกที่บ้าน ก็อยากจะทราบว่า พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย จะคิดยังไงในเรื่องนี้ จะคิดเห็นอย่างไร ครั้งแรกก็ เข้ามาแล้วก็ใช้ช่องว่าง ทางกฎหมาย อาศัยพระราชบัญญัติราชทัณฑ์มาตรา 55 ซึ่ง เขาก็ให้คน ออก ไปนอกเรือนจำไปรักษาภายใต้อำนาจของผู้บัญชาการเรือนจำเนี่ยกรณี วิกลจริต เป็นบ้ากรณีที่สองเป็นโรคเฉพาะทาง ซึ่ง ไม่สามารถจะรักษาภายในเรือนจำได้ กับ โรคที่สามก็คือโรคติดต่อ ก็ใช้ช่องทางนี้ไปแล้ว แต่ใช้ช่องทางนี้เนี่ยมันก็เกิดข้อพิรุธขึ้นไอ้โรคติดต่อคุณทักษิณไม่ได้เป็นอยู่แล้ว บ้าคุณทักษิณก็ไม่ได้เป็นผีบ้า ดังนั้นก็เหลือเฉพาะโรคเฉพาะทางโรคเฉพาะทางที่ต้องการจะไปรักษา ก็คือกำหนดว่าเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ ตีบ กล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง ท่านทั้งหลายครับ พอเอาโรคนี้ไปเป็นโรค หลักแล้วก็มีเรื่องโรคกระดูกพรุนอีก เอาสองโรคนี้เป็นโรคเฉพาะทางเพื่ออ้างไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจชั้นที่14ก็ แพทยสภาเนี่ยเขาก็บอกไงว่าไอ้คุณหมอสองคน ที่ทำ รายงานการรักษาเนี่ยมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงของโรคนะ คือรายงานว่าเป็นโรค ที่วิกฤตแต่พอมาดูเรื่องเวชระเบียนดูเรื่องการรักษาเนี่ยมันไม่ใช่โรคที่ทำให้วิกฤตไม่ว่าจะเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจ หรือโรคกระดูกพรุน มันก็จบนะครับก็คือเป็นเท็จ ทำเรื่องเท็จกัน ตรงนี้ ไม่ต้องไปสรุปตรงไหนแล้วครับว่าผลการไต่สวนของศาลจะออกมาอย่างนี้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟัง ให้เข้าใจง่ายๆว่าที่คุณหมอสองคนถูก พักใบอนุญาตเนี่ยนี่ก็กรณีนี้ล่ะโรค เฉพาะนี่ล่ะแล้วมันก่อให้เกิดวิกฤตเพื่อให้สอดคล้องกับ คำแถลงของกรมราชทัณฑ์ ที่แถลงบอกว่าไม่สามารถจะเคลื่อนนักโทษทักษิณชินวัตร ออกจากโรงพยาบาลตำรวจกลับไปไว้ที่เรือนจำได้เพราะมีโอกาสจะเสียชีวิตได้ทุกเวลา มันขัดกับข้อเท็จจริงตรงนี้ครับ ท่านทั้งหลายครับก็เห็นชัดว่าตอนนี้เนี่ย คุณทักษิณกำลังสองจิตสองใจ เรื่องหนีหรือไม่หนี ถ้าถามสมาชิกพรรค เพื่อไทยทุกคน เขาก็อยากให้ทักษิณหนีแหละครับ เพราะว่าการหนีของคุณทักษิณก็คือมันจะมีการต่อสู้ทางการเมืองต่อ นี่ผมย้ำนะครับสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคน ไม่ว่าจะออกมาแถลงว่าท่านไม่หนีหรอกทุกคนต้องการให้คุณทักษิณหนี เพราะถ้าคุณทักษิณหนีคือคุณทักษิณสู้ ทุกคนไม่ต้องการให้คุณทักษิณไปเข้าคุกเพราะการไปติดคุก ก็คือความพ่ายแพ้ทางการเมืองจะติดคุก5 วัน 7 วันหรือ10 วันหรือ15 วัน แล้วก็ออกไปอยู่ที่บ้าน ไปติดคุกที่บ้าน ก็คือความพ่ายแพ้ทางการเมือง เพราะมันเป็นบทสรุปว่าไม่มีอิทธิฤทธิ์ ไม่มีอิทธิพลใดๆของทักษิณชินวัตรคนเดิมหลงเหลืออยู่อีกแล้ว เมื่อไม่หลงเหลืออยู่อีกแล้ว เขาก็ต้องไปอยู่ที่ใหม่สิครับ และทุกคนก็เห็นตรงกันว่าถ้าคุณทักษิณไปติดคุกทุกคนนี่หมายถึงอยู่ในพรรคเพื่อไทยนะครับ ทุกคนเห็นตรงกันว่าถ้าคุณทักษิณไปติดคุกเนี่ย รัฐบาลแพทองธารจะล้ม อย่างรวดเร็วเพราะไม่สามารถที่จะประคับประคองสถานการณ์ ในรัฐบาลต่อไปได้ ประคับประคอง ภูมิใจไทยไม่ได้ ประคับประคองรวมไทยสร้างชาติต่อไปก็ไม่ได้ คุณแพทองธารก็จะล้มลง ในเวลาไม่นาน ไม่ว่าจะล้มโดยการถูกบีบ ให้ลาออก หรือ คุณแพทองธารฮึดสู้ขึ้นมา ยุบสภาตามแผนของ คุณทักษิณที่ได้วางแผนไว้ว่าท่านหนีไปแล้วถ้าจวนตัวก็ยุบสภาเลือกตั้งใหม่แล้วคุณทักษิณก็จะพยายามจัดตั้งรัฐบาลกับพรรคประชาชนให้สำเร็จให้ได้ นี่แผนก็เป็นอย่างนี้ ผมก็มาเล่าให้ท่านทั้งหลายฟังเพื่อจะได้เข้าใจสถานการณ์ว่าตอนนี้เขาอยู่ในช่วงจังหวะ รอการตัดสินใจ